โดยก่อนที่จะมีการบันทึกภาพนั่งสมาธิร่วมสร้างภาพแห่งคุณงามความดี ร่วมกิจกรรมส่งภาพนั่งสมาธิล้านภาพ ของคณะครูนักเรียน โรงเรียนบ้านเขาดินใต้ ทุกคนได้ร่วมกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เพื่อเป็นกุศลเป็นสิริมงคลที่บังเกิดขึ้นกับทุกคน สำหรับโรงเรียนบ้านเขาดินใต้ที่ผ่านมาได้มีการส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนได้สวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2562 ค่ะ และในส่วนของกิจกรรมส่งภาพนั่งสมาธิล้านภาพ บันทึก Guinness World Records ของโรงเรียนบ้านเขาดินใต้ ก็ได้รับความร่วมมือและการตอบรับเป็นอย่างดี จากท่านผู้อำนวยการโรงเรียน คุณครู และนักเรียนในการบันทึกภาพ จากการประสานงานของคณะทีมงานกัลยาณมิตรจังหวัดสระบุรี และในครั้งนี้ทุกคนมีความตั้งใจถ่ายภาพนั่งสมาธิเป็นอย่างดี ภาพทุกภาพของทุกคนในวันนี้จะเป็นภาพแบบอย่างในการสร้างความดี สร้างสันติภาพและสันติสุขให้เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ ทั้งนี้บรรยากาศในการทำหน้าที่ของทีมงานคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดสระบุรี ก็ยังคงทำหน้าที่กันอย่างต่อเนื่อง ในการชักชวนให้ทุกคนได้มาสร้างภาพประวัติศาสตร์ อันงดงามครั้งแรกของโลกที่มีขึ้นในพระพุทธศาสนา กับกิจกรรมบันทึกภาพนั่งสมาธิเพื่อบันทึกสถิติโลก Guinness World Record ค่ะ และในช่วงนี้นะคะบุญ News ก็มีบทสัมภาษณ์ของท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขาดินใต้ในการร่วมกิจกรรมค่ะ ส่งภาพนั่งสมาธิมาในครั้งนี้ เราไปรับชมพร้อมทั้งอนุโมทนาบุญกันค่ะ
กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ใหม่ ซึ่งสร้างมิติใหม่ให้กับ เด็กนักเรียนของเรานะครับ ก็ซึ่ง ได้เกิดความตื่นเต้นในตัว ซึ่งในตัวกับผมมองว่าเป็นกิจกรรมที่ดี โรงเรียนของเราก็จะปฏิบัตินะครับ แล้วก็ต่อยอดนะครับ ให้อยู่ในจุดที่สูงสุดต่อไปครับ กิจกรรมการนั่งสมาธิเป็นกิจกรรมที่ฝึก นักเรียนของเรานะครับ ให้มีสภาพ จิตใจ สภาพอารมณ์ที่ปล่อยวาง สมาธิ ทำให้นักเรียนรู้จักตนเอง รู้จักกำหนด ลมหายใจ ฉะนั้นสมาธิก็คือสิ่งที่ดีสำหรับเด็ก ซึ่งโรงเรียนก็ได้กำหนดกิจกรรม ครับออกแบบกิจกรรมให้นักเรียนได้ปฏิบัติอย่าง เหมาะสมลงตัว ซึ่งในกิจกรรมที่ผ่านมานักเรียนก็ได้ฝึกปฏิบัติโดยคุณครูที่มีความรับผิดชอบ ออกแบบกิจกรรมที่หลากหลายสำหรับตัวเด็ก ซึ่งก็ได้รับการพัฒนาทั้งทางด้าน ร่างกายอารมณ์สังคมสติปัญญา แล้วก็พัฒนาเด็กได้ตามศักยภาพครับ